ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับอยู่ในหมู่บ้านท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี บ้านท่ามะขามตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งนะครับ เราได้นำอัตลักษณ์และก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมาถ่ายทอดให้นักท่องเที่ยวได้ดูนะฮะโดยเฉพาะชุดแต่งกาย แล้วก็อาหารพื้นถิ่นเราตรงนี้นะฮะเช่นข้าวแดกงานะฮะที่ดังที่สุดนะฮะ โบสถ์วัดป่าท่ามะขามนะฮะจะเป็นโบสถ์ลายไทย อุโบสถมหาอุดลายไทยบันไดพญานาคแล้วก็ด้านในโบสถ์เนี่ยเราจะมีพระมิ่งมงคลให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ทุกคนนะฮะขึ้นไปสักการะบูชาเป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในภาคพื้นนี้นะฮะ เราจะมีร้านมีทอผ้ามีร้าน ทำขนมแล้วก็มีร้านกาแฟชิคๆในหมู่บ้านนะฮะ โอ๊ะป่อยเรานะฮะมีธรรมชาติที่ร่มรื่นสวยสดงดงามมีลำธารมีน้ำตกนะฮะเราจะมีจุดเช็คอินต่างๆมากมายจุดถ่ายรูปอาหารอร่อยแล้วก็ราคาประหยัดนะฮะ